อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาหุงข้าวกันนะครับ แต่ว่าการหุงข้าวเราวันนี้ไม่เหมือนปกตินะครับ คือเราจะเอาน้ำซาวข้าวนะครับ มาใช้ประโยชน์ในการปลูกต้นไม้เรานะครับ โอเคนะครับ ก็คือให้เราทำการซาวข้าวไปนะครับ ก็คือเป็นข้าวที่เราหุงกินปกตินะครับ ก็ซาวจนมันขึ้นเป็นลักษณะน้ำขาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เทน้ำซาวข้าวนะครับ ใส่ภาชนะของเรานะครับ เป็นเป็นแก้วแบบนี้ก็ได้นะครับนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เอาไปวางไว้ที่ที่ไม่สัมผัสกับแดดโดยตรงนะครับ ก็ปิดอย่างนี้นะครับผมก็จะปิดใส่ที่มืดไว้เลยนะครับ แล้วทีนี้นะครับ พอผ่านไปสัก สองสาม วันนะครับ พอเขาเริ่มที่จะแยกชั้นอ่ะ คือมันจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นตะกอนที่อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ส่วนที่เกิดปฏิกิริยาขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็ขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเริ่มมีกลิ่นคล้ายๆกับกลิ่นอะไรเปรี้ยวๆนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ เราก็จะเอาเขามาใช้ประโยชน์แล้วนะครับ โดยสิ่งที่จะทำต่อไปนะครับ ก็คือว่าเราจะทำการผสมนมเข้าไปนะครับ ก็คืออัตราส่วนที่ผมใช้เนี่ยก็คือกะเอา <laughs> นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนนะครับ ก็คือกะเอานะก็ให้นมกับน้ำซาวข้าวเนี่ยใกล้ๆกันแล้วกันนะครับ เราก็ทำการเทน้ำซาวข้าวลงไปผสมนะครับ ก็ล้างเคลียร์ออกให้หมดนะครับ ในส่วนของนมเนี่ย ถ้าถ้าเราได้นมสด เป็นนมสดที่จากเต้าเลยก็จะดีที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าหาไม่ได้เนี่ยก็นมทั่วๆไปนะครับ เป็นนมจืดนะครับ ก็เอามาใช้ผสมได้เลย ก็ทำการคลุกนะครับ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะครับ เราหาเอ่อเป็นผ้านะครับ ผ้าขาวบางเนี่ย อย่างนี้ผมก็จะมีผ้า แต่มันไม่ไม่บางนะครับ เป็นผ้าขาวหนาๆเลยนะครับ ถ้าใครไม่มีหาไม่ได้จริงๆแล้วรีบใช้งานจริงเนี่ยก็สามารถที่จะเสียสละเสื้อเราหนึ่งตัวนะครับ ปิดไว้นะ แล้วก็คือถ้าเรามีผ้าผืนใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถคลุมเขาได้ทั้งทั้งชิ้นเนี่ยก็จะโอเคกว่านะครับ แต่พอดีผมไม่มีมีไอ้แบบที่เป็นตัวแบบนี้นะครับ ขนาดมันได้เท่านี้ผมก็เท่านี้นะครับ แล้วก็หาเอ่ออะไรมาปิดเขาไว้เพิ่มนิดนึงนะครับ จะได้ช่วยให้ อากาศเนี่ยมันถ่ายเทได้นะครับ แล้วก็ไม่มีแมลงลงไปตกถึง นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะเอาเขาเนี่ยมาใส่ไว้ตรงบริเวณที่เดิมนะครับ ก็คือที่มืดๆแล้วก็ไม่สัมผัสแสงนะครับ ก็จะตั้งทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับ ประมาณอีก สามสี่ วันนะครับ โดยเมื่อผ่าน วันแรกไปแล้วอ่ะ เนี่ยนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามันเกิดการแยกชั้นขึ้นอีกแล้วนะครับ เกิดการ เอ่อ จะเรียกว่า นม ส่วนหนึ่งก็คือแยกขึ้นไปด้านบนแล้วก็ตกตะกอนลงมาด้านล่างนะครับ ทีนี้พอผ่านมาอีกหลายๆวันนะครับ มันก็จะขึ้นไปด้านบนหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ลองมาดูกัน ก็คือมันจะ เอ่อ ทำปฏิกิริยารวมกันนะครับ และขึ้นมาอยู่ด้านบนเนี่ยก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกับ ผมดูแล้วมันเหมือนไข่ตุ๋นนะ กลิ่นเองนะครับ กลิ่นจะออกไปทาง คล้ายๆ เอ่อ ข้าวหมาก นะครับ กลิ่นคล้ายๆกับข้าวหมาก หรือว่าจะคล้ายๆกับไอ้ที่เราผสมไอ้ตัว เอ่อ ไมคอไรซาที่ไปขยายในน้ำนะครับ กลิ่นประมาณอย่างนั้นน่ะ แต่ว่าจะอ่อนกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วสังเกตดูนะ มันก็ขึ้นเป็นแพเป็นแพงขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ หลังจากนี้นะครับ เราก็จะทำการกรอง น้ำ นะครับ ออกมา ซึ่งก็จะใช้ผ้าขาวบางผืนเดิมนั่นแหละนะครับ ทำการกรองน้ำนะครับ ก็คือเราจะเอาแต่ส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยมา เก็บไว้ใช้งานนะครับ ในส่วนที่เอ่อเป็นชั้นด้านบนเนี่ยนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเอ่อ มันก็ยังมีน้ำที่ที่ที่หลงเหลืออยู่ด้านในนี้อยู่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เทรวมกันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ บิดนะครับ หรือหา อะไรมาทำการกดมันนะครับ ก็คือช่วงแรกเนี่ยก็ให้มัน ซึมออกมาให้หมดก่อนนะครับ แล้วเราก็ทำการบิดนะครับ ก็จะได้เอาไอ้น้ำตรงเนี้ยมันออกมาใช้งานได้คุ้มที่สุดนะครับ สังเกตนะครับว่าสีน้ำมันก็จะจะเหลืองขึ้นนะครับ จะออกไปทางสีคล้ายๆกับ น้ำมะนาวนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมก็ เนี่ยปล่อยเขามาหยดนะครับ ก็ใช้กระชอน รองไว้นะครับ แล้วก็ หา อะไรหนักๆมากดนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมเอามาลองกดนี่ก็คือ ลองดูนะ นะครับ มันคือครกนะครับ แล้วก็ ปังนะครับ เอ่อ นึกถึงตอนเด็กๆที่แม่จะทำขนมตาลใช่ไหมครับ ขนมตาลก็จะ เอามาขยำขยำน้ำแล้วก็เอ่อหาอะไรหนักๆไปกดทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้ข้ามคืนเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำที่ได้นะครับ ก็ผมก็จะทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับ เอ่อ จริงๆเนี่ยในคลิปเนี่ยมันมันค่อนข้างสั้นนะครับ ผมก็ไม่ได้ทิ้งไว้นานหรอก แต่ว่าคำแนะนำก็คือทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนนะครับ แล้ว ไอ้ก้อนเนี้ยมันจะสามารถเอามาใช้งานได้ด้วยนะครับ อย่าลืมปิดฝามันนะครับ นี่นะครับ หลังจากทิ้งไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ วางไม่ดี หล่นแตกไปเรียบร้อยนะครับ ก็ เสียไปเลยนะครับ ครบหนึ่งอัน นี่นะครับ ในในเนี้ยจริงๆมันคือ ชีสนะครับ ซึ่ง มันกินได้นะ ในคลิปต่างชาติในฝรั่งเขาหยิบกินกันเป็นเรื่องปกติเลยครับ แต่ว่า บอกตามตรงว่าผมไม่กล้ากินนะ คือ คืออย่างแรกเนี่ยไม่กล้าเสี่ยงนะครับ เพราะว่า ตอนที่เราปิดฝาไว้ ตอนที่เราหมักไว้เนี่ยมัน มันไม่ได้ปิดไว้สนิทจริงๆนะมันมีแมลงลงไปวางไข่อะไรพวกนี้อยู่นะครับ ก็เลยไม่ไม่กล้าที่จะกิน นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเราทิ้งไว้หนึ่งคืนเนี่ยมันน่าจะคล้ายๆกับไอ อะไรนะเต้าหู้นะครับ เนี่ย พอมันเจอกดอัดนานๆ มันก็จะกลายเป็นก้อนก้อนของเอ่อตัวชีสนะครับ ใครจะไปลองทำก็ก็ลองดูได้นะ ลองกินได้นะครับ โรยเกลือนิดนึง ทีเนี้ยไอ้น้ำ ที่เราได้มาเนี่ยนะครับ มันคือ เอ่อ กรด นะครับ เป็น Lactic acid bacteria นะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ เกิดการย่อยสลายนะครับ ของอินทรีย์วัตถุนะครับ ก็คือ พวก สิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับ ที่อยู่ในดินนะครับ มันก็จะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ไอ้พวกนี้ย่อยสลายได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าใคร หมักปุ๋ยหมักอะไรพวกนี้ลองใช้ลองทำแบบนี้ดูนะครับ มันจะทำได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่นปุ๋ยปลาเนี่ยคุณสามารถที่จะเอามาใช้งานได้ภายใน เดือนเดียวนะครับ มันสามารถที่จะย่อยสลายได้ นะครับ แต่ว่าก็ต้องไปช่วยมันนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ใส่ปลาทั้งตัวแล้วไปหวังให้มันย่อยหมดนะครับ เราก็อยากจะต้องเอาปลามาปั่นนะครับ ในส่วนของการเอาไปใช้งานนะครับ ก็คือ ประมาณหนึ่งออนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าหนึ่งออนเนี่ยจะ เทียบได้กับ ขนาดสัก เท่าไหร่กี่ซีซีนะขี้เกียจแปลงบัญญัติไตรยางนะไปไปหาแล้วกันนะครับหนึ่งออนต่อน้ำหนึ่งแกลลอนนะครับ ก็ผสมนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมจะใช้มันเพื่อทำการหมัก ปุ๋ยนะครับ จะไม่ได้ใช้มาลดต้นไม้โดยตรงนะครับ จะไม่ได้ใช้มาลดต้นไม้ที่อยู่ในกระถางนะครับ เพราะว่าไอ้พวกที่อยู่ในกระถางเนี่ยคือ อย่างแรกมันไม่ค่อยมีสิ่งมีชีวิตข้างใน ดินที่เราใช้สักเท่าไหร่นะครับ ก็คือมัน มันเป็นอย่างพีทมอสอะไรนะครับ เราก็ผสมเราผสมนู่นนี่นั่น ฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะใช้รถเนี่ยผมก็จะใช้รถต้นไม้ที่ผมปลูกอยู่ด้านนอกนะครับ ที่ปลูกลงดินจริงๆเนี่ย ก็จะเอาไอ้พวกนี้ไปใช้นะครับ มันก็จะช่วยได้เพราะว่าในธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมีสิ่งมีชีวิตเยอะกว่าในกระถางเราอยู่แล้วนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้เป็นหลักในการหมักนะครับ ก็หมักปรุงหมักปลาอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกท่านยังไงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กด มีอะไรให้กดกดไปเลยนะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่อยากสนับสนุนเรานะครับ ทาง YouTube ก็จะมีปุ่มแต้งปุ่มรับสมัครข้อมูลนะครับ ก็สามารถที่จะสนับสนุนได้นะครับ ในส่วนของ Facebook เนี่ยณตอนนี้เองเนี่ย ยัง ไม่มีอะไรให้กดนะครับ นอกจากการกดเข้าไปเป็น Subscriber นะครับ มันจะถูกแอดเข้าไปในกลุ่มพิเศษนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ราคาสูงนะ คือผมลองทำนะครับ ใครอยากสนับสนุนผมสามารถกดได้นะครับ ราคาประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ โอเค ไปแล้ว สวัสดีครับ